สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาตกปลาอยู่ท่ามกลางทะเลจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นการลุยผ่านพายุฝนกันน่าดูเลยครับ เพื่อมาตกปลานะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับเราก็เปียกปอนกันตามๆไปนะฮะโอเค เราไปตกปลากันเลยครับ
ไอ้เหี้ยเปียกตรงไหนหนาว
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
ความหวังของหมู่บ้าน
คนบ้านเดียวกันก็ช่วยกันเหลือกัน โอ้โหคุณโส
เอ๊ะอะไรนี่นะครับสาย
ยืดได้ป่ะยืดได้ป่ะ
เอาสายหมอสายอ้อมหน่อย
อ้อมอ้อมไหนหมอ เบิร์ดระวัง
เก็บแล้ว
เก็บเก็บไปด้วยเบิร์ดเก็บไปด้วย
ไปถ่ายคันนั้นโดนแน่ๆเลยว่ะ ยังไม่ขึ้นหรอกพี่มุ้ย
มันมุดใต้เรือมุดใต้เรือ
อ้อมพี่อ้อมอ้อมหัวเลยอ้อมหัวเลย
อ้อมหัวเรือไปเอฟ เก็บเก็บคันนั้นก่อนไหมมันอ้อมมันนู่นน่ะ
ไปแล้ว
โดนโดนแล้วปล่อยไปเลย เปิดไปเลย
ปล่อยตามไปปล่อยตาม
แรงว่ะ
เรือออกสายสมอ
อ้อมได้ป่ะ
ได้ได้ได้แต่
ช่วยรับนี่ช่วยรับ
อ้อมไม่ได้เดี๋ยวกูจะไปรับให้ ได้เปล่า
ตรงแถวนี้ไม่ได้
ว่าไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สายสาย
ปล่อยเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยสายปล่อยแล้ว
ปล่อยที่ไหน
ไม่สายหลังข้างหลังไง แต่คันนี้ปล่อยอยู่
ปล่อยแล้วสายที่ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวพี่พี่
มุดมุดเอา
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเก็บสาย
นั่นด้วยนั่นด้วยเก็บเลยเก็บเลย
เบิร์ดเก็บสายแล้วเบิร์ดเก็บสาย
ยกยก
เราทำงานเป็นทีมเบิร์ดไม่ต้องห่วง
ช่วยเยอะช่วยเยอะ
เออให้กำลังใจเห็นไหมเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบไป เอาพี่
อะไรหลุดเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สู้ต่อไปทาเคชิสู้ต่อไปโอ้ไกลไกลเพิ่งหมาตอนบ่ายเว้ย
ไม่ทำงานแล้วนะไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ติดป้ายจะกลับไปถึงบ้านเผาทิ้งเลยเนี่ย
สู้เขาเอฟสู้เขา
เหนื่อยชิบหายเลยคันอ่อนเลยตอนนี้
ไปสายก่อนเอฟขอตามไปหน่อยจ้ะ ขอตามไปหน่อยจ้ะ
เออ
สามไงใช้อยู่เดียว
โอ้ยของของบ้านกล้องเปิดยังเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วมันเก๊กหล่ออยู่คนเดียว
มันหลับตาแบบเอฟเปล่าเว้ย กันเหนียว
เอฟไปไหน เอฟไปซ้ายซ้ายซ้าย ลงมาข้างเรือแล้ว
ค่อย
เข้าใต้ท้องเรืออีก
ไม่เป็นไร ที่ผมซ้ายแล้ว
กึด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 เลย
ไปแค่แค่รอบแค่หัวเรือตัวนั้นไม่มีรอบเรือสองสามรอบ
มายัง
ยังยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
อ้าวเอฟข้างคอไม่ใช่น่ะ
คันแข็งก็ไม่เล่นเล่นคันอ่อน
ว่าแม่งคันแข็ง
มันไม่พิ้ว
จิกเหรอ
ไอ้
กุ้งเฮ้ย
ยังยัง
ขาดแล้วชาเป็นพวกนี้
มาแล้วมาแล้ว
เอาอยู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เตรียมเตรียมเตรียม
มาถึงไหนแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วหน้าเรือหน้าเรือซ้ายซ้ายเอฟอะซ้ายเอฟ
แม่ต้องขอแล้ว
ตักได้ตักได้ รอก่อนพี่ใจเย็น
อย่าเอาอย่าเอาสวิงไปใกล้มันเดี๋ยวมันตกใจพวกพอตักก็ชึบเลยพอตักก็ชึบเลย
รอรอมัน เอาแบบได้อะได้ปุ๊บสวนเลย เอาสวนเลยพี่
เฮ้ย
โอเค
โอ้ ยความหวังของหมู่บ้าน
ไม่ได้กูไม่ได้กินแล้วเลยไหนอ่ะผมโมให้ตายเลย
ใส่เนี่ย โอเคโอเค
แต่ว่าขาดอีกเปล่าไม่รู้นะ
ใส่เนี่ยมาเป็นผงหัว พยายามอย่าให้มันขาดขาดแล้วมันจะเข้า
เบิร์ดมาเบิร์ดเบิร์ด
เอาของกุ้งไว้ไอ้จิ๊กกับจิ๊กสีน้ำเงินอ่ะสวยๆดิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เสียชื่อนะครับวันนี้ มาอีกแล้วเอฟมาอีกแล้ว
แล้วแล้วภารกิจตามล่าหาโฉมไฟที่หกก็ไม่ไม่แห้ว เดี๋ยว สองตัวจะขอสองตัว ตัวนึงเข้าในแล้ว
จัดว่าเด็ด
ดีครับชมงาม
ไม่เคยยังไม่เคยลองกินครับ